สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนนะคะ วันนี้น้องฟองทิพย์จะพาไปดูกาดฟ้านะคะ กาดฟ้า วันนี้เป็นวันกาดจ่ายค่ะ 13 ค่ำนะคะ วันนี้เขาจะทำข้าวซอยกันทั้งบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวน้องฟองจะพาไปดูกาดฟ้ากันนะคะ พี่ๆ FC ทุกคน ตื่นเช้ามาก ตื่นมาตั้งแต่ตี 5 นะคะ เราจะให้พี่ๆ FC พาพี่ๆ FC ทุกท่านไปได้ชมวิถีชีวิตเนาะ อันนี้ก็อากาศก็หนาวๆ นะคะ มีหมอกค่ะ ตอนเช้าก็มีหมอก นี่เขาจะทำข้าวซอยกันนะคะ กลับมา น้องฟองจะมาถ่ายข้าวซอยให้พี่ๆ ดูนะคะ นี่ คือเรากำลังมาละ เดี๋ยวเราไปดูที่กาดฟ้ากันเลยนะคะ นี่ค่ะ อากาศตอนเช้าๆ นะคะ ก็จะมีหมอกเต็มไปหมดเลยค่ะ มองไปข้างในบ้านก็จะไม่เห็นนะคะ นี่ อากาศหนาวมากๆ ดูสิ <laughs> เป็นหวัดแล้วมั้ง นี่ หมอกเยอะมากเลยค่ะตอนนี้ ไป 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 ใช่ ดูหนองนะคะ เป็นหนอง ตอนนี้ก็จะมาถึงเลอลอใต้แล้วนะคะนี่ ฮะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้มีหมอกเยอะมากเลยค่ะ ตามถนนก็มองไม่ค่อยเห็นทางละ <laughs> ไม่รู้ที่ไทยหนาวแบบนี้หรือยังคะ หนาวแบบนี้กันหรือยัง ที่นี่เริ่มจะหนาวแล้วนะคะ เริ่มมีหมอกมาแล้ว แต่ตอนเช้าก็หนาวอยู่นะคะ แต่ยังไม่ค่อยหนาวเยอะเนาะ มองไม่ค่อยเห็นทาง <laughs> ตอนเช้าๆ นี่ ตอนนี้เราก็จะมาถึงกาดฟ้าแล้วนะคะ กำลังจะถึงแล้ว นี่ จะถึงกาด ตอนนี้เราก็มาถึงกาดฟ้ากันแล้วนะคะ พี่ๆ FC ทุกคนนี่ อันนี้คนเยอะมากเลยค่ะ อันไม่ใช่เยอะแบบนี้ทุกวันนะคะ เพราะว่าออกพรรษา ออกพรรษาเสร็จ คนจะเยอะแบบนี้แหละค่ะ เขาจะมาซื้อของไปตานกันเนาะ เขาจะไปตานวัด ไปวัดกันแบบนี้ คนก็จะเยอะแบบนี้แหละค่ะ มันไม่ใช่ว่าเยอะแบบนี้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันที่ตลาดเลยค่ะ ไปจอมกันนี่แหละ มากัน มากันมา เขาอยู่ เปิ้นอยู่หั้นอยู่อะ นี่ คนก็จะเยอะแบบนี้นะคะ กูก็ นี่นะคะ ก็จะมีสาวๆ หรือว่าขายตามตลาด นี่เขาก็จะขายกล้วย หรือว่าดอกทานตะวันอะไรประมาณนี้ เอาลูก จับเองไหม <laughs> มาขายข้าวกำเหมือนกันเนี่ย นี่
โอ้โห
นี่นะคะ แตนโว ซื้อสังวะ ซื้ออะไร เขาก็จะขายกันประมาณนี้นะคะ เขาจะมาเข้าตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ถ้ามาสายๆ หน่อยประมาณ 8 โมงแบบนี้ก็จะไม่มีแล้วนะคะ นี่ค่ะ
มีขายอะ จะมี
ฮะ
มีเทียน มีจอ มีอะไรพวกนี้
เออ เดี๋ยวค่อยไปไหนวะ นี่จะมีเตียน มีช่ออะไรนะคะ ก็จะมีแบบนี้นะคะ เขาจะขายแบบนี้ นี่ มีตอง มีตองกล้วยนะคะ ใบกล้วยอะไรเนี่ย เขาจะไปทำข้าวแอ๊บกันนะคะวันนี้ อ๋อ พรุ่งนี้เขาจะซื้อไปทำข้าวแอ๊บพรุ่งนี้ แล้วก็มีเสื้อผ้า นี่นะคะ ขายเป็นมัน นี่ค่ะ นี่ แค่ตลาดเล็กๆ นะคะ ตลาดเล็กๆ นี่จะมีถั่วเน่านะคะ ถั่วเน่าเชียงตุงค่ะ อร่อย อร่อย นี่จะมีของกิน แล้วก็จะมีของไปวัด แล้วก็มีหลายอย่างค่ะ มีของมันนะคะ ก็จะไปจุดวันออกพรรษานี้
ไม่ไหลเนาะ
ถ้าจับแบบนี้ฉันไม่รู้ว่าฉันจะซื้ออะไร
เดี๋ยวใครไปซื้อจากไทยก็
อ๋อ คนเยอะมาก ไปค่ะ ไปดูที่อื่นค่ะ โอ้ คนเยอะมากเลยค่ะ เสียงก็ไม่ได้ยิน นี่ซื้อมันทอด ใครอยาก
เดี๋ยว
เอามันจืน
นะ
เคยกินค่ะ
นี่นะ
ไม่ทานนะ
อันโหโบจืนเนี่ย
เอาเองนะ
เออ เอาหาปลาอะไรเยอะ
เออ
กินสิ อันนี้
กินมันเนี่ย
หาปากได้เหรอ
เออ หาปากอะไรอะ
มาละ
ซื้อมัน ซื้อมัน
มันเหมือนอันนี้ มาละ
เหมือนเปิ้นกินนี่เนาะ
เหมือนเปิ้นจืน กินมันบาน
ครับ
เอาในมัน เอามาหน้าปากไง
จังเหอะ
มาโลทั้ง
นี่นะคะ วิถีชีวิตแบบบ้านๆ <laughs> ซื้อไปใส่หยาดน้ำ ไม่รู้ว่าลูกละเท่าไหร่ ถามดูค่ะ เนยกะฮึมว่า หวย 500 เกิน โอ้โห น้อยใหญ่ก็เหมือนกันใช่ไหมล่ะ
อันน้อยสิก็ อันน้อย 1300 นะ
เออ เดี๋ยวยุบ
อย่าอ่อนมาขายอ่อนน้ำเม็ดนั่นโมมาเลย อ่อน 1300 ก็เล็กๆ กันน่ะ อันนี้อ่อน 500
นี่นะคะ เอาสองลูกพอค่ะ มันแพง เอาเราจอกมะเขือส้มก็ 500 ค่ะ สองอันพอค่ะ
เออ พอ
ใช่ สูหือ เอาเราหันทางอ่ะ หันทางเดียวอะ เนี่ย ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะคะ <laughs> ไม่ได้ซื้อของอะไรเยอะแล้ว จะไปซื้อตลาดในเมืองอยู่ค่ะ แม่เขาจะไป นี่ ซื้อแค่นี้
ตามไปดูบ้านเลย
เดี๋ยวตามไปดูที่บ้านเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ซื้อของมาแค่นี้เองค่ะ นี่ก็จะเป็น นี่นะคะ เส้นนะคะ จะเอามาทำเส้นปลาทูนะคะ <laughs> ขนม ขนม แล้วก็ไปซื้อผัก นี่ ผักถั่วงอกนะคะ จะมาใส่ข้าวซอยค่ะ แล้วก็มีแค่ลูกชิ้น ไส้กรอก แล้วก็เครื่องที่เราจะไปหยาดน้ำที่วัดนะคะ มีไข่แช่เกลือนะคะ แล้วก็อันนี้ก็แอปเปิ้ลนะคะ <laughs> จะเอาไปใส่หยาดน้ำเต็มของไว้พรุ่งนี้เนาะ จะเอาไปเต็มของไปหยาดน้ำตอนเย็นนะคะ พรุ่งนี้ก็จะมีอะไรบ้าง แล้วก็จะมีคลิปอะไรเนาะ เขาจะทำข้าวแอ๊บนะคะ ข้าวขนมห่อตองกล้วยนะคะ ข้าวแอ๊บ ข้าวแอ๊บ <laughs> สาวแล้วก็ ตอนนี้ก็ซื้อของมาแค่นี้แล้วเนาะ เดี๋ยวก็รอดูคลิปต่อไปของน้องฟองนะคะ ว่าน้องฟองจะทำอะไรเนาะ ของที่ซื้อมานี่จะทำเมนูอะไร แล้วก็ฝากติดตามช่องน้อง Fongtip kengtung คนนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พี่ๆ FC ทุกคน รอดูคลิปต่อไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ